เราไปพบกับคำศัพท์อาเซียนประจำวันนี้กันก่อนเลยครับ
คำศัพท์อาเซียนในวันนี้นะคะ เรายังอยู่ที่ภาษาจีนกลางค่ะ ซึ่งวันนี้จีจี้จะแนะนำคำที่เกี่ยวกับฤดูกาลนะคะ ซึ่งตอนนี้เราอยู่ที่ฤดูฝน ซึ่งฤดูฝนจะใช้คำว่าหยู่จี้ ฟังชัดๆอีกทีนึงนะคะหยู่จี้ซึ่งแปลว่าฤดูฝนค่ะ แล้วหลังจากฤดูฝนแล้วก็จะเข้าฤดูหนาว แต่จริงๆแล้วประเทศไทยเราไม่ได้มีฤดูหนาวอย่างที่คนจีนเขาเข้าใจกันนะคะ เวลาคนจีนเขาจะ พูดคำว่าฤดูหนาวของประเทศไทย เขาจะใช้คำว่าเหลิงจี้แทนนะคะ ซึ่งแปลว่าฤดูเย็นอีกทีนึงนะคะเหลิงจี้ ไม่ยากใช่ไหมคะ ถ้ากลัวลืมก็เอากระดาษมาจดด้วยนะคะ
นั่นแหละครับคือคำศัพท์อาเซียนสำหรับวันนี้นะครับ
อย่าลืมจดจำแล้วก็ฝึกท่องไว้ด้วยนะครับ ประชาคมอาเซียนหรือว่า AEC กำลังจะมาถึงคุณเร็วๆนี้แล้ว
ครับผม
แต่วันนี้หมดเวลาของรายการลายสือสื่อภาษาและเราสองคนฮันเตอร์และตะตะและฮันเตอร์แล้วนะครับ เจอกันได้ใหม่หลัง6โมงเย็นหลังเคารพธงชาติแบบนี้ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ
สวัสดีครับ